ดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาจอบเห็ดผู้เดียวจ้ะละ นี่กำลังเห็ดละ เห็ดนี่มาดอกหน่อยจ้ะพี่น้อง เห็ดเอียงมา มาดอกหน่อยแท้ เขากำลังจะเกิดละ กำลังสิเกิด ดอกแรกแหกมา เลยทีละดอก โอ้โหดอกนี่งามอยู่พี่น้อง กำลังออกกำลังออกกำลังออก มาผู้เดียวเลยจ้า แล้วเอานี่ออก กำลังเลย เบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง นี่ยายปิกขายเดียวนะคะทุกคน ยายปิกขายเดียวนะคะ วันนี้ยายปิกมี มีภารกิจสิเด สิเดไปธุระกันเลย ได้มาคนเดียว เห็ดไข่พี่น้อง มาคนเดียวมาหาตรงที่เก่านี่แหละ มาหาตรงที่ยายปิกเคย โอ้เสียงมีภารกิจจะสิไป เออประชาคมพี่น้องยายปิกก็เลยบ่ได้ไปน้ำยายทองมัน ยายทองเพิ่นไปป่าใหญ่ยายปิกมาป่านี่ผู้เดียวพี่น้อง ได้คือเก่า หอมเห็ดไข่พี่น้อง พี่น้องมาเมืองอันนี้มาเมืองอันนี้ นะ เขาอยู่ข้างใน เขาอยู่ข้างใน เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่เห็นบ่ บ่ตาดีบ่ได้เด้อจ้า หาเห็ดบ่ตาดีบ่ได้เด้อ เห็ดไข่หน้าเหลืองหน้าเขียว หอมอีกแล้วจ้าปาดปาดปาด ว้าย คนหลายหลายพี่น้องเนาะ คนหลายคนหลายคนดอกนึง เดี๋ยว คนหลายคนหลายพี่น้อง โอ้คนหลายค่ะ เหลือตาคนได้พี่น้องจังใด คนหลาย ขนาดปลาหน่อยๆด้วยจ้ะ กำลังใดกำลังใด อืมเขาอยู่ อยู่แต่ไตแต่ไตพี่ เห็ดไข่เห็ดไข่ เมื่อกี้ได้หลายดอกอยู่เด้ ที่ดอก เห็ดไข่หนาเขียวพี่น้อง พ่อพ่อยายคนที่เคยเห็นอีกแล้ว เพิ่นม่านหมานได้พี่น้อง ได้ซ้ำนี่นึง จะได้เมียละพี่น้อง มาแค่ มาหาแค่ชั่วโมงกว่า ไปธุระจ้ะ <laughs> ได้ซ้ำนี่พี่น้อง คนหลายคัก เด้อคนเอ้ยมาเด้อคนเอ้ยพี่น้องละ มาเด้อคนเอ้ยมาเด้อคนยายปิดกำลังสีเมือกำลังสีเมือพี่น้อง กำลังสีเมือกำลังสีเมืออย่าปากอย่าปากคนหลายหลาย เห็ดปวกเห็ดปวกแต่ว่าไปทางเถ่าอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวพุ่น พุ่นพุ่นบอก ดอกของเขาก่อนเห็นบอก พุ่นดอกหนึ่งเห็นบ่ พุ่นดอกหนึ่ง อันนี้ดอกหนึ่ง เขาเป็นหมู่เขาเป็นหมู่อ้อม อ้อมต้นไม้แต่ว่าหางดอกน้อยพี่น้อง อืมมันดอกน้อยจ้ะปวกไหม ดอกหนึ่งทางไป เอาลองให้ปวด ดูมาสิ มาพอกับมาพอยามเถา ตะกะเตียนกัน ตะกะเตียนกับมะเกาะ ตะกะเตียนบ่สาธุ ขอบคุณหลายๆเด้อปู่เอ้ยลูกหลานสิเมียแล้ว เฒ่าก็เอาคือเก่าเนาะ ลูกหลานสิเมียแล้วก็เห็น ลูกหลานสิเมียแล้วมันก็ให้อยู่ เดี๋ยว มึงไปทางปุ่นอีกก่อน <laughs> ว่าสิย่างเมื่ออ้อมมาทางนี้ผมอ้อมมาทางก็ ต้นไม้ต้นนี้เห็นเพิบเบือบอยู่เนาะ เพิ่นให้ซ้ำนี่พี่น้อง ดอกเฒ่าแต่ว่าก็เอาได้อยู่ สามดอก เพิบเบิบอยู่สิ <laughs> กำลังสิเมือ ได้อยู่มาแค่ชั่วโมงกว่าๆก็ได้ มาประมาณสามโมงกว่าพี่น้อง นี่สี่โมงกว่าสิเมื่อแล้วว่า เพิ่นนัดประชาคมหาโมงว่าซั่น ก็เลยบ่ได้ไปป่าใหญ่น้ำเพิ่นพี่น้อง มาป่าน้อย โอ้ย พอได้ปนอยู่จ้ะ <laughs> รูปแล้วได้ซ้ำนี่เด้อพี่น้องจ้ะ ได้ปนหนึ่งนี่แหละมาหาชั่วโมงกว่าๆแค่นี้นะคะคลิปนี้ ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์และแชร์ ไปแล้วไปแล้วขอสุขีอยู่ดีไม่แห้งเด้อพี่น้องเด้อ สุขีสุขังตังเต็มเป่าพี่น้องจ้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นี่แหละได้ปนได้ปน